ประเด็นน้องกรซึ่งคุณแม่ก็คือคุณสุพินาเธอเสียชีวิต
ค่ะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมน้องสุพินาเนี่ยโดนเครนถล่มทับรถไฟแล้วก็เสียชีวิตที่โคราชหนึ่งในสามสิบศพปรากฏเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าได้มีการไปติดตามนั่นแหละแล้วไปเจอว่าเงินเนี่ยที่ต้องได้รับเยียวยาเนี่ยปรากฏเด็กไม่ได้เด็กก็คือทายาทของคุณสุพินาก็คือเด็กชายกร
ค่ะ
เอาเอาภาพ เจอไหมครับทีมงาน สักภาพหนึ่งสิฮะภาพที่ก็ไปติดต่อที่ไปเปิดเปิดแบงก์ก็ได้เพราะเรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรไหมเมย์ คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยของเด็กชายกรเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้ ผมเองเนี่ยไปคุยในออนไลน์แล้วก็ไปเจอว่าเงินทั้งหมดเนี่ยเอ๊ะมันมีภาพตอนที่กรเข้าไปที่ธนาคารไม่ใช่เหรอภาพนั้นอยู่ไหนเอ่ยเอาภาพนั้นขึ้นมาก่อนครับ
ค่ะ
ภาพนั้นขึ้นมาก่อนทีมงานเอากลับมาตรงนี้ครับทีมงานกลับมาตรงนี้ กลับมาตรงนี้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่นี่เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยฮะให้เขาหาภาพแป๊บหนึ่งเอาภาพตั้งต้นก่อนอาจเจอแล้วเปิดครับอันนี้ คือที่ต้นสายปลายเหตุเนี่ยมันต้องเล่าลำดับภาพอย่างนี้ก่อนประเด็นคือน้องเนี่ยก่อนจะได้เงินเนี่ยเมมันน่าสนใจตรงที่ว่าครอบครัวเนี่ยแบ่งเป็นสองฝ่าย
ค่ะ
ภาพคุณสุพินาก็มีด้วยนะคุณแม่ของน้องเนี่ยปรากฏว่าพอสุพินาตายปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏเงินตามข้อกฎหมายมันต้องตกกับเด็กก็คือทายาท
ค่ะ
บังเอิญว่าคุณตาคุณตาเองเนี่ยเป็นคนที่เปิดบัญชีแล้วเงินเนี่ยจากหน่วยงานรัฐล้านหนึ่งเนี่ยไปโอนเข้าบัญชีตาแต่ภาพนี้คือเด็กอยู่กินกับปู่คุณผู้ชมฮะเด็กเลือกอยู่กับปู่แต่เงินดันโอนเข้าบัญชีตาแล้วปรากฏว่าเราก็ไล่เช็คเนี่ยว่าเฮ้ยแล้วเงินหนึ่งล้านเนี่ยมันไปใช้อะไรจนไปเจอความจริงว่าฝั่งตาคุณผู้ชมฮะเอาไปซื้อที่ไปไถ่ถอนที่แล้วก็บอกว่างานศพเนี่ยของคุณสุพินามีภาพสุพินาไหมจ๊ะถ้ามีลองเปิดขึ้นมาหน่อยสิ
ค่ะ
คุณแม่ของเขาอ่ะขึ้นตัวอย่างให้ดูหน่อย แล้วเด็กคนนี้น่าสงสารเพราะพ่อก่อนหน้านี้ก็ตายไปแล้วนะเออนี่อันนี้สุพินาเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่ะคู่กับลูกเขาเลยไม่ต้องเอาหน้าพวกผมขึ้นอ่ะเอาลูกเขาขึ้นมาคู่กันกับลูกเขากับบรรยากาศงานศพ โดยประเด็นเนี่ยคุณผู้ชมครับมันตกใจตรงที่ว่าเงินหนึ่งล้านตาเป็นคนรับเงินไปตาอ้างว่าเงินหนึ่งล้านเอาไปไถ่ถอนที่สองค่างานศพปาเข้าไปเจ็ดแสนแล้วก็ไปเจอว่ามีการใช้จ่ายอย่างอื่นอีกสุดท้ายตาก็โอนคืนกลับมาที่เด็กสองแสนมันก็เลยเกิดคำถามว่าตาตาไม่ได้เลี้ยงเด็กมานะแล้ววันนี้เด็กพ่อก็ตายแม่ก็ตายตาจะไม่แบ่งเงินเด็กเลยเหรอคือเอาจริงที่ไปเจอเนี่ยผมตกใจคืองานศพเจ็ดแสนตอนแรกคิดว่างานศพสุพินาห้าแสนนะฮะปรากฏว่ามันมีกระดาษอยู่ใบหนึ่งกระดาษใบนี้เขามีการจดค่างานศพแต่จดแบบเป็นตัวเลขกลมๆอ่ะเหมือนเขียนมือว่างานศพเจ็ดแสนไถ่ถอนที่ดินอีกสามแสน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแสนกับสามแสนนี่มันก็เต็มล้านหนึ่งแล้วนะเม
อืม ใช่
แล้วมันมีเงินจากอิตาเลียนไทยที่ให้ในงานศพอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทปรากฏว่าเงินก้อนนั้นฝั่งตาก็ใช้ไปแล้วอีกเหมือนกันสุดท้ายเด็กมันเหลือเงินแค่สองแสน
อืม
จนในที่สุดเรื่องนี้ไปถึงทางท่าน โกศลวัฒน์
ค่ะ
ท่านได้ทราบเรื่องท่านก็เลยประสานอัยการบอกไม่ได้แล้วเรื่องแบบนี้เด็กเนี่ยกลายว่าเด็กไม่มีเงินถึงมือเลยแล้วสองแสนได้ตอนไหนรู้ไหมสองแสนได้ตอนที่มีการไปไถ่ถอนที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วมีคนไปท้วงติงครอบครัวตาบอกครอบครัวตาทำอย่างนี้ไม่ถูกนะนี่เขาเป็นทายาทโดยตรงแม่ก็ตายพ่อก็ตายตาไม่คิดจะโอนเงินให้เด็กมันบ้างเหรอหลังจากนั้นเนี่ยถึงทยอยโอนให้ตอนแรกเนี่ยโอนไปก็เก้าหมื่นแล้วถึงโอนรอบสองอีกหนึ่งแสนเหมือนทยอยโอนอ่ะสองรอบเนี่ยคือโอนไปแสนเก้า
อืม
แล้วก็มันมีเงินติดบัญชีของเด็กที่ไปเปิดแบงก์อีกหนึ่งพัน
ค่ะ
เก้าหมื่นเก้าพัน กับอีกหนึ่งแสนเงินเด็กอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน ที่เปิดบัญชีเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นตรงนี้ฮะว่าสุดท้ายจะจบยังไง
อืม
เราตามเรื่องนี้เลยและต้องตามให้มันสะเด็ดน้ำด้วยปรากฏว่าวันนี้มันมีกำหนดการว่าฝั่งตานะที่ได้เงินเด็กไปผมเรียกแบบนี้แล้วกันตาอย่าโกรธนะตาเนี่ยเอาเงินเด็กไป
ค่ะ
ตาก็ต้องวันนี้บอกจะไปเลือกตั้งท่านโกศลวัฒน์ท่านอธิบดีเนี่ยฝั่งอัยการบอกว่าอัยการต้องลงไปดูแล้ว ถ้าตาไม่คืนเงินเด็กโดนสิทธิ์ยักยอกนะฮะ
ค่ะ
ตาจะติดคุกแล้วบังเอิญ ก็ไปเจอว่า คนในครอบครัวตาน่าจะเอาเงินเด็กไปใช้ด้วยหรือไม่อย่างไรเปิดภาพล่าสุดวันนี้เลยครับปรากฏว่าวันนี้คุณผู้ชมฮะทางฝั่งของอัยการเดินทางไปเรียบร้อยเชิญทั้งตาทั้งปู่เข้ามาพูดคุยกันเดี๋ยวทีมงานเปิดจากกล้องใหญ่เลยนะที่เป็นส่วนกลางอ่ะวันนี้ทางแบงค์ณภัทรไปทำข่าวเองอ่ะตั้งแต่ตอนเช้า โดยตอนเช้าเนี่ยเมย์
ค่ะ
เห็นบอกว่าพมก็เข้ามาคุยฝั่งของคุณปู่ซึ่งเด็กอยู่ด้วยคือปู่จรินฝั่งตาก็คือตาสำเริญ คุณผู้ชมไม่งงนะ วันนี้เขาเรียกคุย
ค่ะ
แล้วการคุยครั้งนี้มีอัยการคุ้มครองสิทธิ์ช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์คุณเอกณรงค์เฉิดพันธ์และก็คุณปิยนาถเสงี่ยมพักเป็นพมจังหวัดเป็นคนกลางเชิญทั้งฝั่งคุณปู่ที่เลี้ยงเด็กฝั่งคุณตาที่เอาเงินเด็กไปใช้เข้ามานั่งคุยกันในห้องเมย์เชื่อไหมคุยกันเก้าชั่วโมง เก้าชั่วโมง ปิดห้องคุยกัน คือถ้าไม่แบ่งให้หลานเนี่ยนะอันนี้ผมพูดเองไม่มีคนอื่นพูดหรอก ตามีสิทธิ์จะโดนยักยอกทรัพย์เต็มๆแล้วลูกของคุณตาเนี่ยนะก็คือพี่ชายของน้องสุพินนาก็มีสิทธิ์จะโดนคดีด้วยนะฮะ สุดท้ายคืนฮะล่าสุดเนี่ยก่อนจะคืนมันมีมุมหนึ่งทีมงานเปิดภาพคุณพงศักดิ์ต่อได้เลยครับคุณพงศักดิ์เป็นพี่ชายของสุพินนา คือคุณพงศักดิ์เนี่ยก็คือลูกของคุณตานั่นแหละเมและเป็นพี่ชายสุพินนา ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยระหว่างที่เขาเจรจาคุยกันเนี่ยนะเพื่อจะทำยังไงให้ตาเนี่ยคืนเงินให้หลานเนี่ย ปรากฏว่าคุณพงศักดิ์เนี่ยเป็นลูกของคุณตาเนี่ยแหละแกออกมาจากห้องแล้วแกก็เจอนักข่าวช่องแปด เราก็ถามบอกเป็นยังไงพี่เสร็จหรือยังเป็นยังไงคุณตาคืนเงินให้กับหลานบ้างหรือยังปรากฏว่าคุณพงศักดิ์ไม่ตอบอะไรเลยบอกผมขอไม่ให้สัมภาษณ์เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่เขาไกล่เกลี่ยกัน
ค่ะ
คุณพงศักดิ์คือใครคุณพงศักดิ์คือลูกของคุณตาและเป็นพี่ชายสุพินนาคุณพงศักดิ์คือคนที่ถ้าคนดูลืมผมทวนให้ คุณพงศักดิ์คือคนที่ให้สัมภาษณ์ช่องแปดตั้งแต่วันแรกว่าน้องเขาตายแต่เขารู้ข่าวน้องเขาตายเนี่ยหลังจากเครนถล่มทับรถไฟแล้วสองวันนะเม
ค่ะ
แล้วเขาบอกเนี่ยเขายังนั่งดูข่าวอยู่เลยว่าเอ๊ะทำไมคนมันตายเยอะจังเนาะในรถไฟสายนี้ที่ไปตายกันที่โคราชจนกระทั่งนั่งภาวนาอยู่ในใจว่าอย่าให้เป็นครอบครัวเราเลยเนาะสุดท้ายผ่านไปสองวันเก็บศพออกมาแล้วเจ้าหน้าที่โทรกลับมาบอกว่าคนในโบกี้รถไฟมรณะเป็นสุพินนาด้วย
อืม
เรายังแสดงความเสียใจกับพี่พงศักดิ์เลยเพราะตอนนั้นเราสงสารแกมากสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
พอเรารู้ว่าเงินของเด็กเนี่ยไปอยู่ในมือของคุณตา เราเนี่ยไปถามพี่พงศักดิ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะบอกพี่พงศักดิ์ครับเงินของเด็กเนี่ย ไปใช้อะไรบ้างพี่พงศักดิ์เนี่ยแกก็บอกว่าแกจำไม่ค่อยได้หรอกว่าคุณตาเนี่ยก็คือพ่อเขาเนี่ยเอาเงินไปใช้อะไรบ้างด้วยความเคารพพี่พงศักดิ์อย่าโกรธแกก็คงไม่รู้จริงๆอ่ะแกก็อึกอึกอักอักอึกอึกอักอักจนกระทั่งตามไปบี้คุณตาซึ่งแกขับวินอยู่ที่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
ก็ถามตาบอกตาตาเอาเงินเด็กไปใช้อะไรบ้างตอนแรกพงศักดิ์เนี่ยบอกกับเราว่างานศพเด็กเนี่ยคืองานศพแม่เด็กงานศพแม่เด็กห้าแสนพอเราไปถามตาตาบอกไม่ใช่งานศพสุพินนาเจ็ดแสน
อืม
เราก็บี้ต่ออีกว่าที่วัดน่ะค่างานศพมันเท่าไหร่พระก็บอกกลับมาบอกโอ้ยโยมมันไม่ถึง มันไม่ถึง คำถามก็คือใช้งานศพอะไรตั้งเจ็ดแสนมันต้องเอาแบบลำไยไหทองคำมาเล่นแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะถูกไหมต้องเอาแบบนั้นเลยอ่ะ ปรากฏว่ามันก็เลยกลายเป็นปริศนาว่าเฮ้ยงานเนี่ยมันอะไรกันวะตั้งเจ็ดแปดแสน
ค่ะ
งานศพจนถึงวันนี้ตาก็ยังไม่อธิบาย
อืม
แต่วันนี้ปิดห้องคุยกันพี่พงศักดิ์ก็ยังไม่ได้พูดเยอะ
ค่ะ
แต่ในเอกสารเพราะตอนที่สุพินนาตายเนี่ยผู้ว่าบุรีรัมย์สั่งเลยนะฮะให้จดรายละเอียดการใช้เงินแล้วรายงานผู้ว่าว่าเอาเงินของแม่เด็กไปใช้อะไรกันบ้างทีมงานเอากระดาษมาป่ะกระดาษในงานศพเอามาไหม มีไหมที่ก็จดอะ
มีค่ะ
ที่เขาส่งมาให้พี่อะมีไหมเอากระดาษใบนั้นขึ้นมาหน่อย มีพลเมืองดีคนหนึ่งส่งกระดาษใบนี้ให้กับผมแล้วบอกว่าคุณพุทธ ไปดูดิ เขาเอากระดาษใบนี้ส่งขึ้นไปหาผู้ว่าแล้วกระดาษใบนี้เจอไหมคะกระดาษใบนี้มันเขียนเรื่องการใช้หนี้ใช้สิน
ค่ะ
กระดาษที่เขียนว่าเจ็ดแสนกระดาษที่เขียนว่าไถ่ที่สามแสน
อืม อ่าอันนี้
อันนี้เหรอ มันมีมันมีอีกตัวหนึ่งนะ มันมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ยังไม่ใช่อันนี้มีอีกแล้วมันมีอีก
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเราก็งงมากว่าเฮ้ย ตัวของเงินเนี่ยที่ใช้เม
ค่ะ
ทำไมมันใช้กันเยอะขนาดนี้ย้ำ
อืม
หลังจากสุพินนาตายเด็กไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องได้เงินอะไรถูกไหม
ใช่ค่ะ
เด็กไม่รู้เรื่องตาเป็นคนรู้เรื่องรัฐก็เลยจี้ว่าเฮ้ยไม่ได้คุณต้องแจ้งว่าคุณใช้เงินอะไรก็เขียนมือเลยฮะเป็นกลมๆงานศพเจ็ดแสนไถ่ที่สามแสนมีอะไรนะจะไปไถ่มอเตอร์ไซค์อีกมีพี่ชายของสุพินนาจะเอาเงินไปใช้อะไรอีก
อืม
เด็กมันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
เด็กมันคือทายาทแต่เด็กมันไม่รู้เรื่อง กระดาษใบนี้ส่งขึ้นไปหาผู้ใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ย มันเขียนมือกันอย่างนี้เลยเหรอเรื่องการใช้เงินโดยเด็กกับคุณปู่ไม่รู้เรื่องเลย ล่าสุดวันนี้เขาเลยต้องเรียกคุยกันไงฮะคุณผู้ชมฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายนี่ต้องขอบคุณอัยการด้วยนะฮะ เจรจากันจบเก้าชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ยอมคืนเงินฮะ โดยในวงการเจรจาเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยก็ได้จ้ะ เก้าชั่วโมง ผมอยากให้ฟังฝั่งคุณตาก่อนดีกว่าตาสำเริญ ที่ใช้เงินเด็กไปเรียบร้อยแล้วและเหลือติดตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะ แปดหมื่น
ค่ะ
เงินล้านกว่าเหลือ แปดหมื่น นะฮะและเดี๋ยวจะมีเงินที่อัยการเขาฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเดี๋ยวจะตามมาอีก สี่แสน
ค่ะ
ยังถามคุณตาสำเริญเลยว่าตาเดี๋ยวเงินจะตามมาอีก สี่แสน ตาจะแบ่งให้เด็กไหมตาบอกให้ สองแสน แล้วกัน เพราะที่เหลือเนี่ยมันใช้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะมุมหนึ่งตาก็บอกกับเราว่าผมก็เสียใจลูกสาวผมตายไงคือสุพินนา
อืม
สุดท้ายตาจะแบ่งเท่าไหร่วันนี้
คือตั้งใจจะมอบเงินให้
ตาย
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท เป็นยอดใหม่ตามที่พูดคุยตกลงกันค่ะ อันนี้ไม่รวมยอด สองแสน ที่มีการโอนให้ไปก่อนหน้านี้ อันนี้คือข้อตกลงกันวันนี้ในการที่มีการพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็เอาเงินสดก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทมอบให้กับน้องกร
อ่ะ คุณผู้ชม ใครไม่ได้ตามเรื่องนี้ผมเล่าย่อๆเล่าให้ฟังแบบละเอียดเลยผมคาใจเรื่องนี้แล้วผมบอกผมต้องตามเรื่องนี้ให้จบ เงินเนี่ยมันหมดแล้วเม
ค่ะ
มันเหลืออยู่ แปดหมื่น ในบัญชีเหลืออยู่ แปดหมื่น คำถามคือวันนี้ตาแบ่งมาให้เป็นแสนแปด
แสนแปดห้าพัน
เพราะตาบอกว่ามันจะมีเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยที่จะเข้ามาเนี่ยนะอีกสี่แสนและตาบอกกับพวกผมว่าเดี๋ยวจะให้เด็กมันสองแสนเด็กมีในบัญชีแล้วนะสองแสนนะ
ค่ะ
แต่ล้านหนึ่งหมดไปแล้วเดี๋ยวเงินก้อนใหม่สี่แสนเนี่ยตาจะคืนให้เด็กสองแสนและตาขอเก็บไว้สองแสนเพราะตาก็ถือว่าลูกสาวตาก็ตาย วันนี้ตาให้เด็กเท่าไหร่นะ
แสนแปดหมื่นห้าพันค่ะ
อืมสุดท้ายจบ
มอบเป็นเงินสดใช่ต่อหน้าพยาน อัยการพมจ.และคุณปู่
อ่าอันนี้ผมไม่รู้เขาเจรจาไงท่านอัยการครับคุณตายังมีที่ดินอยู่นะครับคุณตาเพิ่งไปถอนที่ดินมาเนี่ยวันที่เช็คเข้านะครับท่านอัยการ แต่เอาแหละผมก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เนาะก็ในเมื่อฝั่งปู่กับฝั่งเด็กเขาเอาแค่นี้เขาเอาแค่นี้
ค่ะ ตกลง
แม่เสียดายไม่มีใครตามเลยเรื่องงานศพอีกเจ็ดแสนไปใช้อะไรกันหมด แล้ววันที่ไถ่ถอนที่คือวันไหนรู้ป่ะ วันที่มันเป็นประเด็นข่าวว่าเด็กเนี่ยไม่ได้เงินปรากฏตาเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ไปถอนเงินมาแล้วก็เอาไปจ่ายที่เลย แต่ไม่ส่งให้เด็กนะแต่สุดท้ายวันนี้ให้
ค่ะ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อ่ะฟังคุณตาสำเริญหน่อยคุณตาก็คงเหลือเท่านี้จริงๆแหละมุมหนึ่งก็เห็นใจตาลูกสาวแกตายแต่มุมหนึ่งก็ต้องเห็นใจเด็กมันด้วยนะฮะอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เด็กอ่ะจริงๆเขาไม่ได้ผิดอะไรอยู่แล้วถูกไหมอ่ะฟังคุณตาสำเริญหน่อยฮะยอมจ่ายฮะ
เคลียร์กันจบแล้วครับ
อืม คืออันนี้เราไม่ได้มีการติดใจอะไรยังไงกันแล้วใช่ไหม
ครับไม่ได้ติดใจอะไรครับ
อืม
จำนวนเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
วันนี้มอบให้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท อ๋อรู้สึก
หลังจากมอบไปแล้ว
ก็ดีอ่ะมันโล่งมันเคลียร์อะไรได้จบหมด
แสดงว่าช่วงแรกนี่มีการอาจจะการสื่อสารคลาดเคลื่อนกันใช่ใช่ไหมครับคุณตา
ครับผม
เราเองก็คือยืนยันตั้งแต่แรกไหมครับว่าเราจะมีการแบ่งเงินให้กับหลานอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้ลืมหลานเนาะ
ครับ
คุณผู้ชมครับก็ไม่ได้ลืมหลานส่วนคุณปู่ใช่ไหมเอาคุณปู่หน่อยสิอ่าคุณลุงไม่เป็นอ่าคุณปู่ไม่ได้พูดเหรอวันนี้จริงๆคุณปู่กับคุณตามีป่ะ
มีค่ะ มีค่ะ มีฝั่งคุณปู่ ปู่บุญเรืองค่ะ อ๋อ เป็นลุงเป็นลุงฝั่งคุณปู่แต่เป็นลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นลุงลุงอ่ะไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรเพราะปู่เองเนี่ยปู่กับตาเขาทะเลาะกันอันนี้เท่าที่ผมทราบเขาไม่ค่อยถูกกัน
ค่ะ
คือล่าสุดเอาอย่างนี้เงินทั้งหมดเนี่ยวันนี้ท่านอัยการฟังอัยการดีกว่าคุณเอกณรงค์เฉิดพันธ์อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและบังคับคดีจังหวัดบุรีรัมย์ท่านลงมาช่วยหลังจากท่านอธิบดีโกศลวัฒน์ท่านติดตามข่าวเรื่องนี้ เมเห็นบอกยอดเงินเอ๊ะทีมงานได้ทำยอดเงินเน็ตเน็ตมาหรือเปล่าเนี่ย มีไหม ไม่ได้ทำมั้งเนี่ย ยอดเงินเนี่ยจากอิตาเลียนไทยแสนห้า การรถไฟ แปดหมื่น เงินพระราชทานอีก สองหมื่น เงินเยียวยารัฐบาลหนึ่งล้านเงินชาวบ้านทำบุญ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเงินกองทุนยุติธรรม สองแสน รวมเบ็ดเสร็จเงินที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยเมหนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาท หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทอ่ะมีรายละเอียดไหมจ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย เออ ขณะเดียวกันเมื่อเงินเนี่ยมาได้มาล้านห้าตีซะเลขกลมๆมอบให้หลานคือน้องกรสองแสนค่างานศพวันนี้ไม่ได้เจ็ดแสนแล้วนะฮะตอนท่านอัยการไปคุยด้วย
ค่ะ
งานศพชี้แจงมาเป็นห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน งานศพห้าแสนเลยนะเม
อืม เกือบหกแสนนะ
งานศพห้าแสนแปดฮะ อัยการท่านไปถามว่างานศพเท่าไหร่ห้าแสนแปด นี่นอกระบบของคนตายอ่ะอันนี้ผมเข้าใจของสุพินา
ค่ะ
อีกแสนห้า นี่มอเตอร์ไซค์ของสุพินาอีกสองหมื่นหก นี่อ่านี่อะไรนะสหกรณ์การเกษตรของคุณตาเองเนี่ยอีกหกหมื่น และก็หนี้ที่ดิน ของพี่ชายคนตายอีกสองแสนซึ่งคุณตาก็ไปไถ่ถอนมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ลงความเห็นว่าในส่วนหนี้สินเนี่ยที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนตายโดยตรงจะไม่นำมารวมเป็นรายจ่ายดังนั้นเจ้าหน้าที่จะมีการรวมแค่เงินที่จัดงานศพกับหนี้ของคนตายถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ารวมหนี้งานศพกับหนี้ของคนตายมันจะเหลือประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น จากยอดรับล้านห้า มันก็จะต้องเหลือเงินทั้งหมด เจ็ดแสนหกหมื่น นำมาหารสองก็คือ สามแสนแปดหมื่นอ๋อนี่ไงถึงได้บอกว่าตาก็เลยต้องให้ที่เหลือไปอีกแสนแปด
อืม อืม ใช่ค่ะ
โหคิดอย่างนี้เลย
อืม
คิดอย่างนี้เลย แต่เรื่องที่ดินก็เท่ากับว่าไม่ได้นะ
อาใช่ค่ะ
ถูกไหม ที่ดินไม่ได้ แต่งานศพเนี่ยรวมไปให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ่า
ศพรวมไปแล้ว
เพราะฉะนั้น ก็ต้องถือว่าหนี้ของตาหนี้ของลูกตาไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะ
แต่ตาก็เขียนเลขกลมๆมาแล้วว่างานศพเนี่ยใช้จ่ายไปเบ็ดเสร็จ ห้าแสนแปดหมื่น เพราะฉะนั้นอ้าวเด็กก็เอาไปเหลือประมาณ สามแสนแปดหมื่น เด็กก็เอาไปแสนแปดใช่ไหมเมย์
อืม ใช่ค่ะ
ก็แบ่งอย่างนี้เลยครับ อ่าแบ่งอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมีเสียงทางด้านของท่านเอกณรงค์นะฮะ ไปเจรจาให้จบ แต่อย่าลืมนะเงินฟ้องร้องหลังจากนี้เนี่ยนะที่อัยการจะฟ้องร้องอันนี้ตาควรจะเอาอีกไหมล่ะ
อืม ค่ะ
อ่าฟังเสียงท่านเอกณรงค์หน่อยฮะ
ประเด็นที่เราคุยกันเรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับการมีผู้ปกครองตามกฎหมายนะครับ จากการพูดคุยกันน้องเองเขาก็มีความเขาเรียกผูกพันกับฝ่ายของฝ่ายคุณปู่ แล้วก็อยู่กับคุณปู่มาเป็นส่วนใหญ่นะครับ และทางคุณตาเองก็รับทราบแล้วก็ ไม่คัดค้านแล้วก็ยินยอมที่จะให้ทางฝ่ายของคุณลุง ซึ่งอยู่กับปู่เนี่ยเป็นผู้ปกครองของ ตัวผู้เยาว์ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปผมในส่วนของการเป็นผู้ปกครองเนี่ย วันนี้รับเรื่องตั้งเรื่องเสร็จแล้วก็จะดำเนินการไปยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งคุณลุงเป็นผู้ปกครองของน้องผู้เยาว์ตามกฎหมายต่อไปครับผมอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องขอบคุณทีมอัยการด้วยสรุปสั้นๆก็คือคุณลุงเนี่ยก็คือฝั่งคุณปู่เพราะนั้นเด็กจะอยู่กับฝั่งปู่นะฮะ
ค่ะใช่ อืม
เด็กไม่ไปอยู่ฝั่งตา อ่ะก็ประมาณนี้ มีคนถามงานศพอะไรตั้งห้าแสนแล้วผมจะรู้ไหมเล่าผมจะรู้ไหมเล่าอัยการอัยการท่านก็เห็นกระดาษที่คุณตาส่งมาให้อ่ะห้าแสนกว่า
เออ
มันมีใบนึงเหรอในเมย์เอาใบนั้นจริงๆทีมงานมันมีใบที่เขาส่งให้พี่มีอันนึงทีมงานไม่ได้เอามามั้งอันนี้ขอดูใบนี้หน่อย
ใบนี้เขาเขียนใช่ค่ะ
ไม่ใช่เอาใบนี้มาหน่อยดิ ใบนี้ใบส่งให้อัยการดูมั้งเนี่ยอ่ะใบใหม่อันนี้ใบใหม่ อ่ะเอาใบใหม่ อันนี้ใบใหม่เพิ่งมาให้อัยการดูเขียนมืออีกแล้วนะใบใหม่นี่ก็เขียนมืออีกแล้วนะอ่ะอันนี้ใบใหม่ส่งให้ผมเนี่ย
ใบนี้ที่พี่ดูใช่ไหมอ่าเมื่อกี้เขาขึ้น
เออใบนี้ที่เขาส่งให้พี่
เมื่อกี้เขาขึ้นไปแล้ว
อ่ะคู่กันหน่อยกับใบที่เขาส่งมาให้พี่ต่างหากหน่อยดิ
อ่ะที่น้องแบงค์ส่งมาเมื่อกี้ค่ะ ที่เป็นลายมือใน
ลายมืออีกอันหนึ่ง
ใน ในในสมุดอ่ะ เออเนี่ยค่ะ
คืออย่างนี้ เปิดจอมอนิเตอร์หน่อยสายตาก็ไม่ค่อยดี เปิดจอมอนิเตอร์หน่อยดิ คืออย่างนี้ ไอ้ ใบใบที่เขาส่งให้ผมเนี่ย
อืม
คุณผู้ชมฮะตอนแรกเลยเนี่ย ใบที่เขาส่งให้ผมคือใบขวามือคุณผู้ชมดูใบขวามือนะฮะใบขวามือเนี่ยคุณผู้ชมฮะอันนี้ก็ส่งให้ผมก่อนตอนแรกมีผู้หวังดีส่งมาให้บอกว่าคุณพุทธช่วยดูหน่อยว่าค่างานศพทำไมมันแพงจังแล้วตอนนั้นใบขวามือเนี่ยคือใบที่มีผู้หวังดีส่งมาให้ผมแล้วก็บอกว่าคุณพุทธช่วยดูหน่อยว่าจริงๆแล้วมันเป็นไปได้เหรอทำไมแจ้งกับหน่วยงานรัฐแล้วเขียนมือกันแบบนี้ งานศพมันอยู่บรรทัดไหนวะอะไรมือไม่ออกด้วย มันมีเขียนค่างานศพเอาไว้เนี่ยนะฮะมีไถ่ที่นาบรรทัดแรกคุณผู้ชมดูขวามืออ่ะขึ้นจอขวามือเต็มจอก่อนครับทีมงานขวามือเต็มจอเลยครับ อันนี้ไถ่ที่นาคุณผู้ชมฮะเขียนว่า สามแสน สหกรณ์อีก หกหมื่น แล้วก็ที่นาฝ่ายพ่อนี่นะฮะอีก แปดหมื่น นี่เห็นใช่ไหมฮะ แล้วก็
งานศพคือจัดงานค่ะพี่พุทธ
จัดงาน
เจ็ดแสน
จัดงาน เจ็ดแสน คุณผู้ชมดูอันนี้มีผู้หวังดีส่งมาให้ผมแล้วบอกเนี่ยค่าใช้จ่ายงานศพคุณพุทธลองดูหน่อยดิเจ็ดแสนแล้วเด็กมันจะได้อะไรอ่ะต่อมาใบวันนี้ใบใหม่ส่งให้อัยการดู ขอใบใหม่หน่อย อ่ะขึ้นจอ ใบใหม่ นี่ใบใหม่อ่างานศพเหลือ ห้าแสนแปด คุณผู้ชมเห็นตีกรอบดอกจันข้างล่างไหมฮะทีมงานผมไม่ได้ตีกรอบให้อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมมองเบิงเบิงที่ตีกรอบ งานศพเหลือห้าแสนแปดถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
งานศพเหลือห้าแสนแปด อ้าวเอาใบที่เขาเขียนมือก่อนหน้านี้มาชนกันกับใบล่าสุดเปิดสองจอเลยครับ อ่างานศพขวามือเขียนเท่าไหร่นะเมย์
เจ็ดแสนค่ะจัดงานเจ็ดแสน
อ่า งานศพเขียนว่าจัดงานขวามือคุณผู้ชมมองนะฮะทีมงานมันก็ไม่ได้ตีเส้นมาอีกจัดงานเจ็ดแสนขวามือส่วนล่าสุดส่งเข้าประชุมอัยการคือซ้ายมือ งานศพเหลือห้าแสนลดได้ด้วยฮะ งานศพมันลดได้ด้วย เหลือเชื่อมากนี่ฮะ อ่ะ ไม่มีอะไร ก็ในเมื่อเขาเคลียร์กันแบบนี้อ่ะไม่เป็นไรครับเราถือว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วเราทำได้เท่านี้จริงๆเพราะที่เหลือเขา happy กันแล้ว
ค่ะ
ขอให้น้องเจริญเจริญแล้วกันนะครับเพราะน้องกำพร้าหมดเลยทั้งพ่อและแม่ขอบคุณอัยการด้วยนะครับขอบคุณอธิบดีโกศลวัฒน์ด้วยที่ท่านติดตามพอดีเลยท่านบอกว่าเดี๋ยวพี่จะลงไปช่วยให้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอย่างน้อยๆเด็กก็ได้เงินที่เหลือตาไม่ต้องแล้วนะ ให้ปู่เขาบ้างนะฮะตาไม่ต้องแล้วนะฮะ